ป๊าด ดอกบักม่วงยังไงหมด ดกโพดดกโพดเดี๋ยวว่าที่นี่ บุ้ย นี่บักม่วงมหาชนก ปีนี้จักมันสิเป็นหน่วยเหลียให้บ่ดอกมันหลายคัก ขามันติดเบิดคุณ ดอกติดเบิดคูช่อเบิดคูงาเนี่ยโอ้ยย่านผ้าต้นหักอยู่ เบิ่งแหน่พี่น้อง กำลังเป็นหน่วยน้อยบ่รู้ว่ามันจะติดเบิดบ่ ดอกแก่ก็มี พูดล่ะ กำลังเป็นซ่อมดอกอ่อนก็มี บุ้ย โผดโพแล้ว บักม่วงมหาชนกว่าซั่นต้นนี้ ปาด เบิ่ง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 คัก คู่งา ดกอากหลากเลย นี่เพราะว่าผู้เฒ่าโบราณมันว่า ดอกบักม่วงดก ปีนี้ลมสิแห้งพะนั่น นี่ความเชื่อโบราณว่าปีนี้ดอกม่วงดกคัก โอ้ บักม่วงยังไงมาดกคัก ดกแหน่แท้ยาย
ลมสิแฮงปีนี้
อ้าวยายนี่ก็ว่าลมสิแห้งคือกันดอกบักม่วงดกคัก
เตรียมเด้อผู้ใดผู้ใดมีหยังก็
ฮ่าฮ่า
เมี้ยนให้ดีๆต้นไม้ต้นไรก็
เอ
ตัดแต่งลงคันอยู่เทิงหลังคาท่วมหลังคา
อ อันนี้บัก บักม่วงมหาชนกก็ปลูกจักปีแล้วยาย
อืม สิบ่ห้าปีแล้วหกปีแล้วบ่
โอ้สี่ปีห้าปีแล้วท่านว่า หั่นงามันไหวบ่ให้มันขึ้นสูง
แก้วต้นนี้ยังเป็นเนาะเบิ่งแหน่พุ่น
ป๊าด ใส่ต้น พูดล่ะเป็นฮอดอยู่ขี้ดินพุ่นมาเอาเอาบุ้ยพูดล่ะ ผ้างากอง คันมันเป็นหน่วยเบิดนี่ติต้นมันสิรับไหวบ่ล่ะนี่ คักแล้วคักแล้ว
ต้นเก่านี่บ่เคยเป็นก็เป็นบ่เคยดกก็ดก
โอ้ ต้นนี้บ่เคยเป็นดอกจักเที่ยอันนี้บักบัก
ม่วงแก้วเด้นี่
บักม่วงหยังก่อ
ม่วงแก้ว
บักม่วงแก้ว
ม่วงโบราณ
บักม่วงโบราณบ่
อืมมีต้นเดียวนี่ล่ะ
มันก็เอิ้นบักม่วงใหญ่บ่เนาะบัดนี้
มีต้นเดียวนี่ล่ะ
โอ้พูดล่ะ นี่เหลือต้นเดียว
อืม
โอ้ต้นนี้ก็ดกคักคือกัน โอ้แล้วปลูก แซม ป่ายางต้นนี้ โอ้ ปลูกแซมป่ายาง หน้ายายอั่ว <laughs> โอ้ล่ะโอ้ ใบยางกำลังสิ หล่น บักม่วงก็สิเป็นดอกเพราะบักม่วงบาดนี้เอ้า พูดอย่านั่ง <laughs> เลาะ ไปรอมามาเห็นหลายอย่างหลายแนว ยายนี่ปลูกหลายแนวโอ้นี่ต้นยางต้นนี้โอ้ ต้นยางก็หลายต้นอยู่ ยางมันตายแล้วก็ต้นยางมาใส่ เอาปักม่วง มหาชนกมาปลูก แซมไว้พร้อมโอ้หลายอย่างหลายแนว โอ้ต้นนี้ก็คักคือกัน ปาด คัน มันติดเบิดคุณหน่วยนี่เฮ้ย ต้นมันสิรับไหวบ่แล้ว ดอกบักม่วงครับดอกบักม่วง ปีนี้จะลมแรงว่าซั่นเราว่า อ่ะเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไปแล้วครับหิวข้าวแล้วครับ